อ๋อสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอารมณ์ RiderTH นะครับ เดี๋ยววันนี้เรากำลังจะเดินทางไป meeting กลุ่มของตามอารมณ์นะครับ ก็เดี๋ยวเราเราจะไปหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรานะครับ ก็หลังจากที่ ไม่ได้เจอกันมานานเลยนะประมาณเกือบสองเดือนได้มั้งครับ ที่เราไม่ได้จัด meeting กันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น meeting แรกของปีนะครับที่ เราจัด meeting กัน ก็เราจะ meeting กัน ทุกเสาร์แรกของเดือนนะครับ ดูเหมือนว่าฝนจะตกเลยนะ โทษนะครับขอไปก่อนนะครับ ใช้คำว่า meeting ได้เปล่าไม่รู้ เอาเป็นว่าแบบว่า ไปกินข้าวกับพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เพราะว่ากลุ่มเรานี่ มีกันไม่กี่คันนะครับ เราอยู่กันแบบว่าเป็น ระบบพี่น้องนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลุ่มของเราจะไม่จำกัดซีซีนะครับไม่จำกัดรุ่นนะว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ เราไปด้วยกันได้หมด เรานัดรวมตัวกันที่ แม็กราชดำเนินนะครับ นัดกันไว้หนึ่งทุ่มนะ อืม ไปแบบว่ารถไม่ล้างเลย ก็ นานๆเจอกันทีนะครับผม ก็ไปหาอะไรนั่งกินกัน วันนี้เราใส่เสื้อตามอารมณ์ด้วยนะครับเป็นวัน meeting กลุ่มก็ต้องใส่เสื้อกลุ่มตามอารมณ์มานะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงจุดที่หมายของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ เราจะไปรวมตัวกันที่หน้าแม็กนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บางลำพูแล้วนะครับ วันเสาร์แล้วจะเราเราจะเหงาได้ไง ชื่อ อืมถนนข้าวสารนะเขากลับเริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเราก็ ตัดไปที่ รวมตัวกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวไปเจอที่นั่นเลยดีกว่า ครับผมตอนนี้ก็ มากันครบแล้วนะครับ นี่ นี่ครับผม ก็เป็นกลุ่มครอบครัวตามอารมณ์นะครับ นี่ นี่ครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่เสาชิงช้านะครับ บรรยากาศค่ำคืนยามวันเสาร์นะเดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางไปภูทรนะครับผมไปหานมกินกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า
โอ้ยเสียงโทรศัพท์
เฮ้ย Exciter คันนี้มันแรงจริงเว้ยเฮ้ย
พอยัง ติดหัวอ้วนอ่ะ แต่หนู โอ้ยมันใกล้จังเลยอ่ะ
ไป เอาครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปร้านนมภูทรนะครับ ไปข้างหลังเลย
ถ่ายแล้ว
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ภูทรแล้วนะครับผมร้านนมนะครับนี่ สมาชิกเรานะครับ นี่ นี่นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ คนอย่างเยอะ ก็ตอนนี้ก็รอสั่งนมอยู่นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไป นั่งทานนมก่อนนะครับตอนนี้รอโต๊ะอยู่ได้โต๊ะละ นี่
เฮ้ยโอ้โหผมกำลังจะแบบอาสาถ่ายวิดีโอให้เลยอะ
นี่ครับตอนนี้เราก็ อยู่ที่แป๊บนึงนะ โอ้โหเหี้ยกล้องภูทรบาร์แล้วนะครับผม ตอนนี้ เราสาวๆนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูทรบาร์นะคะ
นี่นะครับผม
นี่ค่ะจะเป็นหนุ่มๆนะคะ
ก็แวะมากินนมนะครับ
One hour later.
นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ จะไปไหนนะครับเนี่ย
ไปเดินเล่น
<laughs> นี่นะครับผม นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเราจะไปไหนนะครับเนี่ย
เดี๋ยวไปบางซื่อครับ
โอเคครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เริ่มเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปเจอกันกลางทางนะครับ โอเคไปเลย โอเคครับผมตอนนี้ก็หลังจากที่ meeting เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางไป บางแสนนะครับ กับ Forza สองคันนะครับผม Aerox สองคัน นี่ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน ระหว่างทางกันเลยดีกว่านะครับ
One hour later.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงหาดบางแสนแล้วนะครับผมเดี๋ยวพา ดูหาดบางแสนตอนเวลา ตีหนึ่ง ตีสองนะครับ นี่ดูบรรยากาศ คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับผม นี่ครับบรรยากาศหาดบางแสนตอนเวลาตีสองนะครับ คนก็ยังเยอะอยู่นะ โต๊ะนี่เขาจะ ให้นั่งได้นะครับถึงตอนประมาณตีห้านะครับผม ก็เดี๋ยวเขาจะมาชิค คิดเงินอีกทีนึงนะครับตอนตีห้านะครับจะมีกะเปลี่ยนกะเวรนะครับผม ก็ตรงนี้เป็น ที่นั่งของเรานะครับผม นี่นะครับ เป็นที่นั่งของเรานะครับผม ก็ตอนนี้เราสั่งอาหารไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมานั่งกินกันนะ <coughs> นี่ บรรยากาศก็จะ เงียบๆหน่อยนะครับผม <coughs> ตอนนี้นะครับ ทุกคนก็จะนั่ง ริมหาดกันนะครับตรงนี้จะเป็นโซนแบบว่า ปูเสื่อนั่งกันได้นะครับ นี่รถเราก็จะจอด จอดริมหาดเลย นี่นะครับ รถนี่เขาให้จอดริมตรงริมนี้ได้นะครับแต่จอดแบบว่าบนทางเดินอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะเดี๋ยวเทศกิจเขาจะมา จับเอานะครับ นี่ บรรยากาศนะครับก็ตอนนี้ระหว่างรอ อาหารมาเสิร์ฟนะครับเดี๋ยว เราก็จะเดินพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ พูดถึงนี่คนก็มากลางคืนกันเยอะนะ นี่ครับ สมาชิกของเรา นู่นครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกับข้าวกันนะครับ อ๋อผมตอนนี้ก็อาหารมาถึงโต๊ะแล้วนะครับ นี่
อ๋อ ร้อน
ต้มยำนะครับปู ข้าวผัดนะครับ
มีขโมยไข่เนาะ
นี่ครับผม <laughs> นะครับ กับ สมาชิกของเรานะครับ วันนี้ไม่ค่อยได้
เอาไปกินด้วยกันเลยไหม
ถ่ายตอนขับรถมากเท่าไหร่นะเพราะว่า ลืมเอาชาร์จแบตกล้อง GoPro นะครับ เลยไม่ได้ค่อยถ่ายเลย บรรยากาศ นี่ครับ
ถึงลุงแดง ลุงแดง
เป็นบรรยากาศของเรา
ลุงแดงสัตว์
ครอบครัวตามอารมณ์ ก็เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะ
ใช้ใช้ไปก่อนช้อนกลางอ่ะช่วงนี้
โอเคนะครับผม
One hour later.
โอเคครับผมก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพไปแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้า ก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพ นี่ครับ โอเคนะครับผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ